ทีมงานพวกผมก็หยุดไลฟ์นะครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ ตัวนี้ก็เป็น พายทองคูณนะคะ ที่พ่อ
ครับ
เขา
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
หัวใจล้มเหลวนะคะ
เย็นๆครับผม
เป็นตาลีโตนแห้งเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยเฮาบ่คิดว่าสิสูญเสียน้องไปเด้อค่ะ จะแม่นหักกันแพงกันหลายเนาะค่ะให้น้ำกันเนาะค่ะ
ไปทองคุณพาไปดูนี่
นาลีโตน
พ่อควานทำอะไรครับพ่อควาน
เพิ่นเป็นคนดีแห้งเด้อค่ะ เป็นคนกว้างขวางขี้เล่นมักสนุกสนานเด้อค่ะ
ใส่แบบไหนครับ เพื่อป้องกันอะไรครับผม
พอควรของ ทองคูณเนาะค่ะ
โอ้
ตอนนี้กะ
นี่
สีล้อกะ
ทักทายแม่แม่
ให้
แล้ว
ลูกชายของเพิ่นมารับช่วงแทนเด้อค่ะ เฮากะสิให้ ลูกชายของเพิ่นมารับช่วงแทนกะจักสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะกะเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
เอาอะไรนะครับ
เพิ่นก็เคยเลี้ยงคือกันค่ะ ลูกชายเพิ่นก็เคยเลี้ยงเลี้ยงคือกันเด้อค่ะ
นี่ครับ
สงสารน้องเพิ่นแห้งเด้อค่ะ เพิ่นเสียชีวิตนะคะ เป็นญาติๆกันเนาะค่ะเนาะ สงสารเพิ่นบ่คิดว่าเพิ่นสิไปแบบนี้เนาะค่ะ ไปแบบบ่ได้สั่งบ่ได้ลาเนาะค่ะ โอ้ยจะแม่นคนเฮาเกิดมาเนาะค่ะเนาะ
อ้าวมาดูครับ
คิดว่าสิไปก็ไปเนาะบ่ได้ลำลาพี่ลาน้อง
เชือกนะครับ
ตาลีตัวนี่ลูกชายของ
มาแล้วควานน้องมาแล้วครับ
ไอ้
ครับร้องไข่เลยครับ
ทองคูณเด้อค่ะ นี่เป็นลูกชายเพิ่นค่ะ
ขอบคุณมากนะครั
นี่ล่ะค่ะคนที่เพิ่นสิมา
บกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
รับช่วงต่อพ่อเพิ่นเด้อค่ะ พ่อควรนิ้วเด้อค่ะบัดเทนี้เด้อค่ะบ่แม่นพ่อควรจ่อยละเด้อค่ะ
นี่ครับผม กดแชร์ด้วยนะครับ
เป็นพ่อควรนิ้วละเด้อค่ะ บัดเทนี้ เพิ่นสิมารับช่วงพ่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อ้าว
เฮาก็เสียใจนำเพิ่นเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็หยุดไหลมาหลายมื้อเนาะค่ะ ไว้อาลัยให้กับพ่อ ควรทองคูณเนาะค่ะเนาะ
เมียนะครับพังพรทิพย์เป็นเพศนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
เฮาก็ไว้อาลัยให้กับน้องเพิ่นเด้อค่ะ เป็นญาติๆกันเนาะค่ะเนาะไว้อาลัยให้กับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บรรยากาศก็ดีดีเด้อค่ะ เย็นสบาย อยู่หลายเสือกเด้อค่ะ อยู่หลายเสือกมื้อนี้ ออกพาน้องมาชมวิว นี่เพิ่นกลับไปเอา สั่งเขาเด้อค่ะ เพิ่นเกี่ยวเขาเนาะค่ะ เพิ่นกลับไปเอาสั่งเขามาให้
นะครับมาดูสาวอวบสาวอ้วนครับ
ทองคูณกินเนาะค่ะ
เลี้ยงอ้อยกินแล้ว
<laughs> พรทิพย์มาค่ะ พรทิพย์แย่งอ้อยไปกินแล้วค่ะ
ถ้ายังไม่ดูปูเป้เลยครับเดี๋ยวจะพาไปดูปูเป้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวให้ท่านผู้ชม
พรทิพย์ พรทิพย์ พรทิพย์
หลายๆเชือกก่อนนะครับ
หลายแห้งค่ะ
เชือกก่อนนะครับ
หลายเสือกแห้ง
จะตกงานก็มาให้น้อง
ค่ะ เบิ่งได้ค่ะ อันนั้นก็ หลายแห้งค่ะพุ่นค่ะ อีกสองเชือกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ดอกคูณเนาะค่ะ ข้างไปพุ่นกะ โมบิล หลายแห่งเนาะค่ะ ไปคุณกะพังบุญเพิ่มปูเป้นะคะ บุญเพิ่มปูเป้นะคะ แล้วก็ หนูเล็กนะคะ เชือกนั้นก็เป็นหนูเล็กค่ะ หนูเล็ก น้องส้ม บรรยากาศเด้อค่ะ เรื่องพอควรพรทิพย์เด้อค่ะเพิ่นไปเอาขาดมาเก็บขี้สางค่ะ บรรยากาศเด้อค่ะ ดีแฮงค่ะที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ก็ เป็นอันนี้เด้อค่ะ สถานที่ปลูกหญ้าของ ไทยสร้างชุมชนชาวบ้านตลาดของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เบิ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นฟางเนาะค่ะที่เพิ่นเกี่ยวเขาออกเนาะค่ะเฮาก็หามาให้ ไปหอบมาให้น้องสร้างกินเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นพ่อควรบุญเพิ่ม
สวัสดีครับ
ครับ นะคะนี่ก็พ่อควรบุญเพิ่มของเรา น้องหนูเล็ก อันนั้นก็เป็นพ่อควรของหนูเล็กนะคะเดินอยู่นะคะ พ่อควรหนูเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นแม่ควรน้องส้ม สวัสดีจ้า แม่ควรน้องส้มนะคะ ดูนะคะน้องส้ม มือใหญ่ๆก็สาวได้สาวเอากินเก่งมาก กินเก่งมากดูพ่อควรนะคะดูพ่อควรบ้านนี้เยอะมากเลยนะคะพ่อควรเล็กก็มีนะคะ พ่อควรหน่อยก็มี <laughs> พ่อควรหน่อยเนาะค่ะเนาะ